เอ้โยให้สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมผมผมชื่อ Kutcha นะครับผมโอเคนะครับไม่ได้ผมอยู่ในเกมของ Minecraft ครับผมกับใน mod ที่มีชื่อว่า Crazy Craft นะครับผมอันนี้อยู่ในเวอร์ชันของ OhGaming เนี่ยฮะโอเคสุดยอดไปเลยครับผมชุดของผมซ่อมเสร็จยังวะอู้ซ่อมเสร็จหมดแล้วครับผมโอเคเดี๋ยวจะเอาไปเก็บนะฮะเอาเก็บในนี้ก่อนฝากเก็บไว้หน่อยนะครับโอเคครับผมที่เหลือผมจะเอาอันนี้ไปซ่อมก่อนนะผมส่งซ่อมศูนย์นะฮะเพราะว่าวันนี้ผมเราจะไปที่ Mining Dimension นะฮะถามว่าไปทำไมครับผมเราจะไปอ่าขุดหา spawn ของเออของ King แล้วก็ Queen เนี่ยครับผม ซึ่งผมจำเป็นที่จะต้องอ่า spawn มันออกมานะฮะบอกได้เลยครับผมว่าถ้าเราไม่ spawn เราจะต้องไปที่เอ่อ Dimension ของ Brown Ant หรือว่า Utopia Dimension นะฮะที่ผมไม่ไปก็คือมันกระตุกนะฮะมันมีแต่ต้นไม้หลากสีมากมายนะฮะผมมันมีแต่ <laughs> โอ เอ็ม จี ต้นไม้ โอ เอ็ม จี ครับผมเต็มไปหมดเลยทำให้คอมมันกระตุกครับผมกระตุกสุดๆไปเลยเล่นไม่ได้หยุดไม่อยู่เลยทีเดียวเนี่ยผมทำให้ผมเซ็งมากๆเลยทีเดียวก็เลยจำเป็นที่จะต้องไปเสกเขาออกมาครับผมไม่ใช่เออก็ต้องไปเสกเขาออกมาจริงๆนั่นแหละนะฮะโดยการที่เราจะต้องอัญเชิญเขาผ่าน spawn นะฮะแต่ตอนนี้ครับผม ให้หา Miner Dream ด่วนนะผม Miner Dream ครับผมเราจำเป็นที่จะต้องใช้คุณแล้วฮะเพราะว่าคุณจำเป็นมากครับผมกับ Mining Dimension นะฮะไม่งั้นเราจะหาไม่เจอครับผม จี จี นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้โอ้โหอาวุธของผมเสียบไว้ตรงนี้หมดเลยเหรอ เออไม่ใช่เสียงของผมส่งซ่อมอยู่ข้างบนนี่หว่าโอเคไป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 ครับผมได้เลยครับจังหวะนี้ขึ้นไปข้างบนนะผมแล้วก็ไอ้ตรงที่มันอัปเกรดนะฮะเฮ้ยไม่มันคือมันคือคือมันคือมันไม่ใช่อัปเกรดดิวะคือไอ้ตรงนี้ครับไอ้ตรงที่มันส่ง ส่งส่งของซ่อมศูนย์นะครับผมไม่ได้ทุยส่ง <laughs> เออใช่ส่งของซ่อมนะครับผมตรงนี้นะฮะมันจะสามารถอัปเกรดดาบให้เราได้ด้วยครับผมดูดิมันเพิ่มอะไรให้ ไม่รู้ครับผมแต่ที่แน่ๆมันจะเพิ่มอัปเกรดดาบให้เราด้วยนะฮะ นี่ครับผมเดี๋ยวมันก็ไม่เพิ่มเลยกูนี่หว่าทำไมของเอสซันดี้มันเพิ่มให้วะ <laughs> หรือคนละเวอร์ชันกัน โอ้ my god นะครับผมมันนี่จริงๆมันจะต้องเพิ่ม เพิ่มให้เราด้วยนะฮะแต่ Queen ไม่ใช่ Princess เธอน่ารักมากครับผมดู <laughs> ดูดิครับเหมือนมีกระดิ่งที่คอว่ะนะฮะโอ้โหเป็นเป็นอะไรที่สุดยอดมากน่ารักสุดๆไปเลยนะผมโอเคถามว่าทำไมวันนี้ผมออกแบบดูมึนๆเนี่ยผมวันนี้เพิ่งตื่นนะเพิ่งตื่นมา cast เกมไปทีเดียวก็ขออภัยกับอารมณ์ด้วยผมอาจจะมึนๆไปนิดพูดอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องนะฮะโอเค Mining Dimension ครับผม จัดการไปเลยครับ เอ๊ะมันไม่ตามเรามาอีกแล้ว มันไม่ตามเรามาอีกแล้วเพียครับผมโอเค spawn อยู่ใน Mining Dimension นะฮะซึ่งเราจะต้องหามากถึงเก้าอันเลยทีเดียว จี จี man โอ้โห เก้าอันนะฮะแล้วเราจะถึงจะรวมกันได้แบบเป็นหนึ่งอัน เวรกรรมเหมือนทำไมมึงจะต้องเอามารวมๆกันด้วยวะอันนี้ป่ะ ใช่ไหมเฮ้ยทำไมมันไม่มี อุปกรณ์บอกผมอะ ทำไมมันไม่มีที่บอกผมว่าอันนี้มันเป็น spawner อะไร Queen Holy เยี่ยมไปเลยครับทำไมมันไม่มีอุปกรณ์บอกผมอะ ทำไม ปกติมันจะบอกผมไงใช่ป่ะครับปกติมันจะบอกแล้วไงว่าโอเคตรงนี้นะมันจะเป็น dirt นะตรงนี้จะเป็นอะไรนะอะไรประมาณเนี้ยทำไมนี่มันไม่บอกผมวะโอ้ แล้วกูกระโดดอะไรกันนักหนาเนี่ย เออ แย่ที่สุด นะฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรข้างล่างเป็นตัวเก่าเนี่ยนะฮะ แย่ที่สุดเลยนี่แน่ ให้ตายเลยครับ มีมี torch ไหมทำไมตรงนี้มันมืดเลยครับโอ้โหสว่างก็ทันตาเห็นนี่อะไรครับ นี่กูไม่รู้เลยใช่ไหมเนี่ย อะไร villager holy shit เนี่ยอันนี้เราต้องการเก้าอันนะฮะเพราะว่ามันเป็น part เป็น part เนี่ยผมมันมีหลาย part มากๆนะฮะเราก็ต้องใช้อะไรนะ Miner Dream Miner Dream โปรดช่วยข้าด้วย ได้โปรดเว้ย โอ้เยี่ยมไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ <laughs> ข้างในมันเป็นอะไรครับเดี๋ยวมันมี redstone ปักเอาไว้ด้วยเหรอหรือว่ามันเป็น ของ Miner Dream อยู่แล้วอันนี้มันเป็นอะไรอะ แต่ที่แน่มันไม่น่าใช่ spawn ไฮโดรซิลิซ holy shit มันเป็นอะไรไม่รู้ว่าผม เอ่อ โอ้โอ้นบ นี่อะไรครับตัวอะไร เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ spawn king บ้าเพราะว่า spawn king ผมจำได้ว่ามันเป็นสีทอง ครอซอรัส what the heck เป็นอะไรก็ไม่รู้อะไม่เอาอะเฮ้ยเก็บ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 ไปหน่อยก็ได้ นะฮะโอเค ผมว่าผมก็เตรียมที่ขุดมาแล้วนะ ให้ตายเลยครับ shovel king ใช่ไหม เดี๋ยวมันทำไมมันมันไม่ไม่มีผลแล้วนี่ไง spawn king ต้องเจอเก้าอันกรีดกูผมจะอัญเชิญ king ออกมาได้นะผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำอีกรูหนึ่งว้า เออสะดวกดีเว้ยว่าแต่นี้อะไรครับผม อันนี้อะไรเอ่ย เออโอ้เอาเอานี่เอาวางไว้ที่เดิมเลยครับมันเป็น Scorpion King เนี่ยผม แล้วก็หน้าตาของ Spawn King จะเป็นยังไงวะจะเป็นสีทองทองนะฮะแล้วของ Queen ล่ะของ Queen ก็จะเป็นแบบสีทองทองแต่ว่ามี เฮ้ยเดี๋ยวมันจะมีจุดดำๆเพิ่มขึ้นนะฮะผมมีจุดด่างดำไอ้นี่ป่ะไม่ใช่อ่ะคนละอย่างกัน เออ หายากจริงเว้ย นะฮะ วู้ ตัวนี้เป็นพวกเขาได้นะฮะแต่เราไม่เอา นี่มัน spawn แล้วผมอยากรู้ squeeze squeeze เอาแปะไว้ที่เดิมเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวนั้นตัวอะไรไดโนเสาร์ ว่าไม่มีครับผมไม่มีฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอานี่เอาไว้ดิแล้วเอาเนื้อดิบวางไว้ตรงนี้โอเค อืมเราต้องขยายพง ไปเยอะกว่านี้ได้แบบเนี่ย นี่ spawn นบเราเรามาหาแค่ king กับ queen นะผมนี่ป่ะ นี่ป่ะครับ เออ ใช่ไหมเอ่ยสองอัน Sea Monster What the heck ไม่ใช่อันนี้ก็ Sea Monster เหรอ ไม่หนอนขนาดใหญ่ อันนี้นบ <laughs> มันหายากวะ เฮ้ยนี่ป่ะ เออ ไม่มีเครื่องหมายบอกนี่กูกรี๊ดเลย เออ โอเค เย็ดเค Creeping Horror What the heck มันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่อ่ะ ใครก็ได้บอกผมทีเถอะเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงไหนวะ ที่มันจะบอกรายละเอียด อย่างแม่นยำแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยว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 ต้องไล่ลงมาดูแล้วฮะ ตัวไหนเอ่ยจะบอกรายละเอียดนี่เหรอ period นี่ป่ะ ไกด์ คือมันเป็นตัวอัดเกมของผมป่ะ ตัวเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงผมต้องเปลี่ยนเป็นเลข เป็น Num Lock แม่งเลย ลองดูครับผม มันใช่ไหม เฮ้ย ไม่ใช่ holy sh- holy sh- ไม่ใช่นะฮะ โอ้โห มันไม่ใช่เนี่ยมันจะเป็น <laughs> เฮ้ย อย่างนี้ผมก็กรี๊ดดิครับโอเคแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวขอไปดูก่อนนะวิธีการเปิดในบ้านมันเปิดยังไงอ่าโอเคครับผมของผมมันต้องกดเลขหนึ่งนะฮะดูครับผมนี่ฮะผมผมเจอแล้วนะฮะมันต้องกดเลขหนึ่งถ้ากดเลขหนึ่งปุ๊บมันจะหายไปแล้วกดเลขหนึ่งอีกทีหนึ่งโอเคนะฮะผมตอนนี้ได้แล้วนะฮะคราวนี้ผมก็มีสักที jumpy bug เนบ pig เนบ มันจะ <laughs> แล้วกูจะหาอะไรเจอวะเนี่ยเนบเอ้ยเดี๋ยวผมกดไม่ได้อะเออโอเค นี่อะไรครับผม โอ้นกยูงเนบเนบ อ๋อ นี่ king ป่ะ king ไม่ rubber ducky what the freak โอเค นะฮะ โอเคเลย Brutal Fly no ครับผม ไม่ใช่ตอนนี้ครับ Brutal Fly โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวมันช่างหายากขึ้นไปทุกทีทุกทีนะครับเนี่ยอะไรครับผม อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นไดโนเสาร์เป็นไดโนเสาร์อันนี้อะไรครับเนี่ยโอ้ย มันไม่เจอ มันไม่เจออ่ะ โอ้ โอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยวไอตัวสีม่วงๆก็นั่นอะไรครับผมก็อดซิลล่าเหรอ สีม่วงๆครับนี่ไม่ใช่อ่ะ เป็นอะไรครับ มอนทรา โมทรา โนบไม่เอาไม่เอา นี่ผมต้องหาไปเรื่อยๆเลยเดี๋ยวแล้วมันใครมานี่คิวบิไม่เอาครับผม มันเป็นจิ้งจอกเก้าหางนารูโตะอันนี้อะไรครับ โอซิลอต นบ อันนี้อะไรก็อดซิลล่า ม็อบซิลล่าอย่างงี้เลยเก็บไว้เก็บไว้ โอเคเก็บไว้ครับผม เออ อันนี้อะไรครับ snow golem เป็นยังไงวะ ไม่เคยเห็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บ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  โอเค Miner Dream กูจะหมดแล้ว เออตรงนั้นผมเจอนี่แน่ นะฮะ ตายโหงเลย มันหายากขนาดนั้นเลยเหรอครับ มันหายากมากๆเลยใช่ไหมเนี่ย Miner Dream ผม เสกแม่งตรงนี้โอเค ออกมาแล้วครับตรงนี้เป็นรู <laughs> เป็นรูเหมืองออกมา อันนี้อะไรครับ เหมือนคล้าย Golden Apple โอเค เอาเอาเอา เป็น enchant ด้วยนะครับผม สุดยอดละตัวนี้ นะฮะ ผมเจอมากี่อันแล้วครับ ของ King ของ King King เจอมาหนึ่ง ของ Queen เจอสอง ขาดอีกเจ็ด ถ้าเป็นของ Queen โอ้โห แทบกรี๊ดเลยครับ แทบกรี๊ดอะ โอ้ ผมไม่อยากไปยูโทเปีย มัน lag นะฮะ ถ้าอยากรู้ว่ามัน lag ยังไง เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะ แล้วทุกท่านจะรู้ว่ามันไม่หนุกเลยนะฮะ ในการเล่นแบบนั้น โอเค เดี๋ยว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  ผมขอเก็บไว้ก่อน เอาเก็บที่มันเป็นชุดของเราไว้ครับผม โอเค เก็บอะไรที่มันไม่จำเป็นออก แล้วให้เหลือแต่ของพวกนี้ โอเค นะฮะ แล้วก็เอานี้ไว้ตรงนี้ เอาตรงนี้ไว้ตรงนี้ โอเคครับผม ใช้ Miner Dream ต่อนะฮะ โอ้ ความฝันของนักขุดเหมือง ไม่เจอตูดเลยเลย ไม่เจอเลยเหรอ เอ๊ะ ไม่กดไม่ได้ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมเจอของมันแค่ตอนแรกอะครับ แล้วหลังๆมานี่ทำไมมันไม่เจอแล้ววะ นี่อะไรอะ Spider Driver ไม่เอาอะครับ ไม่เอาอะครับ ไม่เอาครับผม หรือว่ามันอยู่เฉพาะชั้นบน ตรงนี้ตัวอะไรไม่รู้ นี่แน่ โอ้ ไม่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 มันต้องไม่ใช่สิ ทะลุกันจนได้ครับผม เอน enchant เยี่ยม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  โอเค เอามา ครับผม สุดยอดมากนะเนี่ยอะไรครับ โอ้ golden apple ธรรมดานบ โอ้โห กูขุดจนเป็นรูใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เออ กดโอเค ทำให้มันดูโล่งๆหน่อยครับ โล่งโล่งหูโล่งตา สบายหูสบายตา นะฮะ จังหวะนี้กดเอิร์ดโอเค เฮ้ย เดี๋ยวมันใช้ลั่นไปสองอันเหรอ เฮ้ย ไม่ดีมั้ง <laughs> ไม่ดีมั้ง ซี monster ไม่เอา นะฮะ ผมเจอของ King แล้วของ Queen แล้วก็ไม่เจออีกเลย มันคืออะไร snow ไม่เอาแล้ว ผมแค่ลองดูเฉยๆ Caster Killer โอ้นี่นี่ยิ่งเลย นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ Queen ของ Queen เอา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 แล้วกูจะต่อตัวมันยังไง โอเค เอาครับผมเอา เอา keep it man thank you โอ้ มีเยอะด้วย อย่างนี้ก็จะได้หาง่ายขึ้นกว่าเดิมดีครับ แหมเราก็ไม่ต้องหาเยอะแล้วผมวันนี้ผมผมได้ของ Queen มาเท่าไหร่ ได้มาหกอันแล้ว เยี่ยม อีกอ่าสามอัน มันก็เยอะอยู่ดีไม่ใช่เหรอวะ แต่ก็ ดีกว่าของ King หน่อย นี่ เออเหรอทำไมมันมีจุดๆป้อมๆนี่ของ King ใช่ป่ะ ไม่ลับบี้ boyfriend oh my god เดี๋ยวเดี๋ยว ทางนี้ ผม ผมทำเป็นที่ขุดเหมืองขนาดใหญ่ นะฮะ โอเค ตอนนี้ยังไม่เห็นสีทองนะฮะ ต้องเป็นสีทองทองเท่านั้นนะผม ถึงจะเป็นของ King ว้าว เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าผมลงไปหาข้างล่างนี้ผมน่าจะเจอได้ง่ายกว่ามั้ง แต่ดูดูแล้วมันก็ไม่น่ามีนะผมดูดิครับ ดูดิ ไม่มีเลยอะไรสีทองทองเนี่ยไม่มีแต่เหล็กเต็มไปหมดเลยครับ โอ้ ชีวิตนี้มีอะไรตั้งเยอะแยะนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว เปิดทางนี้ โอเค <laughs> มันก็มีแต่แร่ไม่ใช่เหรอวะ มันก็มีแต่แร่ไม่ใช่เหรอวะ ทางนี้เออเหลือ Miner Dream อีกสองอัน แล้วก็ยังเหลืออีกในกระเป๋าอีกนิดนึงนะฮะ แล้วก็เปิดดูตรงนี้ โอเค ไม่มีครับ ไม่มีมันอยู่ชั้นล่างหรือไง ชั้น ชั้นบนมันก็มีนะ มันมันหายากอะไรอย่างนี้ เหมือนผมหาเพชรอะนะฮะ ก็เหมือนเพชร เพชรแบบยังไง เพชรแบบมันเป็นของเพชรแบบชั้นบนอะไรประมาณเนี้ย หายากเหมือนกันนะเรา นี่แน่ มันใช้อันใหม่ให้กูพร้อมเลย Miner Dream ผมต้องไปหามาใหม่นะนั่นน่ะ ถ้ามันไม่พอ นี่อะไรครับ บีไม่เอาครับผม ผงผึ้งนะฮะ เนี่ยนะผม โอ้โห ตัวนี้ยิ่งไม่เลย Dragon นบ ทำไมมันมืดจังครับ ผมไม่มีถ่านด้วยดิ แป๊บนึงขุดถ่านแป๊บ แต่กูไม่มีไม้ กูปลูกต้นไม้ตรงนี้ป่ะ โอ้โห ไม่ได้ครับ ผมต้องเอา Extreme Torch ไปด้วย เผื่อเราอาจจะมองเห็นทางมากยิ่งขึ้น ทางนี้ เออ ไม่เอาดีกว่าครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้นี่นี่ตัวอะไรครับ เห็นเห็นมันหลากสี Water Dragon นะผม นี่ตัวอะไรคิวแมกมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเหรอ เล่นกับใครไม่เล่นนะผมเนี่ยเนี่ย ตายนะฮะ ให้ตายเถอะผมมี Big Bertha ยังอุตส่าห์มาเล่นกับผมอีก อันนี้มันมืดครับผม นะฮะ ไม่ได้เอา torch มาด้วย แย่ แย่มากๆครับผม ถึงเอา torch มาแต่ไม่มีไม้นะฮะ จังหวะนี้ เออ ดูในกระเป๋าเรา ในกระเป๋าเราก็ไม่ได้ใส่ไม้มานี่นา เออ ดูตรงนี้หน่อยได้ปะเปิดไม่ได้ เปิดแบบตรงนี้ไม่ได้ ไม่เป็นไร เปิดตรงนี้เอา โอ้ เยี่ยม เหมือนเจอ Golden Apple เนี่ยครับผม โอเค เก็บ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  เอาครับ เอา โอ้ เยี่ยมไปเลย Miner Dreams เดี๋ยวนั่นอะไรสีชมพูครับผม อ๋อ อันเก่านี่หว่า โอเค เอา keep it นี่ตัวอะไรวะ อ๋อ ตัวนี้ตัวด้วงครับผม นี่อะไรครับ ของ Queen ป่ะ เฮ้ย Brutal Fly นบ มันหายาก มันหายากหาเย็นอย่างเงี้ย เปิด map ตรงนี้ โอเคเว้ย มันใช้เป็นลั่น โอเค เดี๋ยว Magma Cube ไม่เอาครับ มา นี่ตัวอะไร What the ดับเบิลยู ที เอฟ นั่นเองครับผม ตัว ดับเบิลยู ที เอฟ นี่เลี้ยงได้นะฮะ ตัว What the heck เนี่ยครับผม เดี๋ยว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  ตัวนี้เลี้ยงได้ครับผม แล้วก็มันจะเจอเฉพาะในเหมืองนะฮะ แต่ตอนนี้เรายังไม่เจอเลยครับ นี่ตัวอะไรครับ เอ่อ crab ปูครับผม นี่เกลือ และไอ้ข้างบน dragonfly และนี่มันเป็นอะไรเนี่ย เหมือนเป็น dungeon แบบ อืม ไม่น่าใช่ dungeon นะ แต่ทำไมมี cobblestone ด้วยเนาะ แมกมา นบ โอเค เดินมาทางนี้หน่อย โอ้ตายไม่มีครับผม ตายแล้วครับ goldfish ปลาทอง มึงให้กู spawn ปลาทอง เฮ้ยตาย ไอทางนี้ ทางนี้มันเชื่อมกันแล้วนี่ครับ หาทางเชื่อม มันแยกลาวาออกมาด้วย สุดยอดมาก เนี่ยผม จังหวะนี้เนี่ยครับ ม็อบซิล่าไม่เอาแล้วครับ คาเคน โอ้โห คาเคนเก็บไว้หน่อยก็ดี นะฮะ คาเคน แต่ผมจะเอามาทำไมวะ แม่งเลือด เลือดก็เยอะแถมบินได้ด้วย ร้ายกาจนะผม ตอนนี้ไม่เจอนะฮะ เชื่อมกลับมาทางเก่าพร้อม เสียของพร้อม นะฮะ เราก็ไปหาที่ดีๆครับผม ในการขุดหาของ ตรงนี้แม่งเลย ตรงนี้เนี่ยครับ ตรงนี้ดิ เฮ้ย กดดิครับ โอเค เฮ้อ เฮ้อ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ โอ้ my god ทำไม freaking เดี๋ยว bunny egg bunny นี่โอเคนะฮะ เราสามารถฆ่าเขาแล้วเราจะได้ อ่า ของนะครับผม เราจะได้ไข่ออกมา อืม Miner Dream ผมต้องไปหามามากกว่านี้แล้วว่ะ ไม่งั้นนี่หาไม่เจอเลยครับ เออ แย่ที่สุด แย่มากๆ นี่แน่ นะฮะ แถวนี้มีไหมนบ ไม่มี มันไม่มีครับผม มันไม่มี มันหมดไปแล้ว หมดจากโลกนี้แล้วมั้งเนี่ย lizard นบ Cave fish นบ T-shirt โอ้โห แถม แถมเสื้อ T-shirt ที่กู เอ็งบ้าป่ะ ทางนี้ นี่อะไร gazelle ไม่ครับผมกวาง นะฮะ นบ นี่อะไรฮะ Ender Dragon Spawner เอามาทำไมไหมครับผม Dry Bird Apple Cow ตรงนี้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเหมือนผมเจอสีอะไรสีทองทองป่ะ สีทองทองใช่ป่ะ ทองทองใช่ป่ะ เออ ใช่เปล่า ใช่ของคิงไหม ของคิงไหม ผมว่าน่าจะใช่นะ โอ้ อันนี้ดิ คุณต้องเก็บสะสมให้ครบเก้าอัน แล้วไปขอพรจากเทพเจ้ามังกร ทุย อันนี้ได้มาสาม เจริญนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ไหนครับผม แล้วเดี๋ยวอันพื้นผมยังไม่ได้เก็บ โอเค ได้มาสามมาเลยหกอัน โอ้ กูเป็นลม อย่างงี้ไม Miner Dream กูก็หมดตัวไปอย่างง่ายได้ <laughs> หมดตัวไปอย่างง่ายดาย โอเค ทางนี้ อันนี้อะไรครับ Attack Squid Nope โอ้โห กว้างเลย โล่งกว้างอย่างนี้เลย โล่งกว้างอย่างนี้เลย Cow Spawner Nope เอ๊ะ Nope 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 ไปทางนี้ได้ไหม เออกดดิ กดไม่ได้ครับ กดไม่ได้แล้วเหรอ มีจำกัดด้วย โอเค แล้วเหลืออีกสิบหกอันสุดท้ายเนี่ยครับผม จังหวะนี้ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สีทองทองนั่นใช่ป่ะ ทอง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  ใช่แล้ว ใช่บ้านแกดี โอ้ย มันเป็ดยางนี่ว่ะ มันเป็ดยางนี่ว่ะ เอ๊ะกดโอเค นี่อะไรครับ enchant เอา นะฮะ Golden Apple ผมอยากได้มาก เพราะจะได้ไม่ต้องไป craft เองครับผม ซอมบี้ นี่อะไรครับ คาวนบ ไม่เอาครับผม อันนี้ มีอีกไหมไม่มีแล้ว เสกตรงนี้ดิครับ ตรงนี้อะเอาตรงเนี้ย ตรงนี้อะตรงนี้ ตรงนี้ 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 เอาตรงไหนไม่ได้เลยครับ โอเค เราสามารถเดินต่อไปได้เรื่อยๆ <laughs> โอ้ ไม่มีนะฮะ มีเหล็กเอ่ย มีอะไรเอ่ย Goldfish ไม่เอาครับผม เราไปอีกด้านข้างนึงดีกว่าครับผม โอเค ทางนี้ผมเดินมาไกลเหมือนกันนะ เหลือสิบสามมาแล้วครับเนี่ย จะหมดตูดจะแล้วไม่มี โอเค มีไหม ไม่มีครับผม ผ่าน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  ตัวอะไรครับ no แมงป่อง โอเค เชื่อมกันเลย จังหวะนี้ ไม่เจอ เดี๋ยวอันนี้หนอนขนาดใหญ่ โอเค ทางนี้ เจอเปล่า ไม่เจอ เดี๋ยว Miner Dream กูหาแม่งแบบ มันไม่ได้หาได้ง่ายๆนะ ผมต้องลงไปใน เอ่อ quest นะครับ ไม่ผมต้องไปลงไปใน dungeon เนี่ยฮะ โอเค จังหวะนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวนะของ Queen ป่ะ ของ Queen ป่ะ นบ ไม่น่าใช่ครับ บูทอไฟ บูทอไฟ บ้าเอ้ย แย่จริงๆผมเอเลี่ยนไม่เอา วิ่งเร็วจัดนะครับผม นี่อะไรครับ ใช่ไหม The King เออ โอ้เยี่ยมมีสามอัน เกือบเจอครบหมดหรือยัง ยึดแค่ที่หกเลยอีกสาม นี่อะไรครับ lizard แล้ว Queen ผมไม่เจออีกเลยนะฮะ King ต้องอยู่คู่กับ Queen ดิ นี่ไม่เจอเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เหมือน เราลงไปหน่อยก็ได้ อุ้ย โอ้ ลืมเลือกตัวบินนะผมนะ เราเปลี่ยนเป็นตัวบินดีกว่าครับ ตัว fairy ป่ะ ตัว fairy tail ไหนครับผม เอ่อ นบ ตัว blaze ก็ได้แต่โดนน้ำไม่ได้นี่หว่า โอเคเป็น fairy ครับผม เลือดเยอะดีนะฮะ แล้วผมก็ไม่มี torch ด้วย อุ้ยอุ้ยล่วง ผมขอดูหน่อยฮะ มีตรงไหนบ้าง ทุกท่าน ทุกท่านอาจจะมองไม่เห็นนะผม เพราะว่าในคลิปมันมืดนะฮะ บอกเลยนะครับ ตอนนี้ที่ผมมองเห็นนะ ไม่มี มีเพชรด้วยล่ะ เอามาทำไมวะ ผมไม่อยากได้เพชรนะฮะ เพชร บอกเลย นี่อะไรครับ ยูเรเนียม เอา ยูเรเนียมไม่เอา ต้องเอาไปเผาว่าผมเราถึงจะได้ไปแบบจุดๆเล็กๆเดี๋ยวเดี๋ยวมันคุ้มตรงไหนวะ ผมก็ไปฆ่าเขาแล้วผมก็ได้ของมาเยอะ เยอะ เยอะกว่านี้อยู่ดีไม่ใช่เหรอวะ ไทเทเนียมไม่เอาแล้วแหละโหเดี๋ยวเดี๋ยวเพชรมันหาง่ายเกินไปไหม เพชรมันหาง่ายเกินไปไหมนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนดีกว่าครับ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา แถวนี้มันไม่มีอะไรครับผม มันหายากไม่ผมว่า Miner Dream ผมเจ๋งสุดละ จังหวะนี้เปลี่ยนเป็นคนธรรมดานะ เออ ตัวมันเยอะจังแวะ นิ้วกูเมื่อยหมดแล้วครับจังหวะนี้ เออ โอเค เลือกแปดอัน ต้องใช้คุ้มค่า โอเค อันนี้ถือว่าล้มเหลวนะฮะ ถือว่าไม่เจออะไรเลย อันนี้ล้มเหลวล้มเหลวกลับบ้านไปนอนเลย Golden Apple Gold Apple ขาว เฮ้ยไม่ใช่มัน มันแอปเปิลขาวธรรมดา โอเค เอานี่ เอานี่ โอเค เยี่ยม มีอีกไหม Nope บัวธรรมดาเลยนี่หว่า มีอีกไหม Nope Nope Holy จ้า crap เดี๋ยวเดี๋ยว มันปูมากครับผม Brutal Fire ผมเจอเยอะกว่า Queen กูอีก เดี๋ยว เดี๋ยวกูทุบหน้าให้ครับผม อันนี้อะไรฮะ สีส้มๆโมลินอย ไม่เอา Easter Bunny Egg เอาเผื่ออาจจะสุ่มได้ไข่ ดีๆก็เป็นได้ นี่อะไรครับ เดี๋ยวอันนี้ผมไม่เคยเจอนะ Enderman คิวบิ What the heck เดี๋ยว ผมดูตรงนี้มันเจอ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมเดินตรงๆไปดีกว่าครับจนถึงแม้ว่าทุกท่านอาจจะมองไม่เห็นนะฮะ แต่ในนี้มันก็ไม่มีดราอยู่ดีโว้ย นี่ของ Queen เลยนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมเอา ผมขอเอา torch มาปักให้คุณผู้ชมดูชัดๆเนี่ยผมได้ของ Queen มาแล้วฮะ มานี่มานี่มานี่ เยี่ยมครับผม โอเค Extreme Torch แต่ทำไมมันทำไมทำไมมึงไม่สว่างเลยวะครับ นี่มึง Extreme แล้วใช่ไหม ตรงไหนนะ ตรงนี้ครับผม ดูข้างหน้า <laughs> ผมเห็นหน้าซอมบี้แล้วเขียวมากเลยเอา นะฮะ โอเค ไม่มีแล้วใช่ป่ะ จะได้ไม่ต้องมากวนผมละ จะได้ขุดสบายๆ นี่ครับผมมาได้ของ Queen แล้วฮะ เยี่ยม มีเอ้ย มีอันเดียว ขุดเพิ่มเลย อาจจะมีตรงนี้เพิ่ม T-Rex นบ โว้วนี่ไงอยู่นี่อยู่นี่ เกือบพลาดไปแล้วครับ เออมีอีกป่ะ กูขุดอย่างเงี้ย เออ ได้แปดอันเหลืออีกอันหนึ่งครับผม โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยเนี่ย โอเค ขึ้นมาข้างบนดีกว่าครับ เหลือห้าอันนะฮะ ในการหาของ King และของ Queen ทิ้งให้เลย เดี๋ยวนั้นทำไมแมงมุมมันตัว Giant Spider Giant เหรอ get one shot เลยครับ โอเค small worm โอเค จัดไป มีไหม Nope โอ้โห นี่ตัวอะไรครับ Golden Apple เดี๋ยวข่าว ตอนนี้ผีเริ่มเกิดเยอะขึ้น เยอะขึ้น แล้วก็เยอะขึ้นเนี่ยผม โมลินอยไม่เอาผม เอ๊ะ ลองทางนี้ โอเค ดูดิครับ มีอะไรอีกป่ะ โอ้ นบ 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 มีอีกสามอัน หมดตูดแน่ จังหวะนี้ เดี๋ยวนั้นตัวอะไร เหมือน worm เออ เชี่ยว ชิบเป่งแล้ว ชิบเป่งแล้วครับ <coughs> โอ้ย ตาย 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 ตายครับผม ตาย ตายแล้ว Water Dragon มอนมอท่า โอ้ย เดี๋ยว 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 คอผมแป๊บนึงครับ โอ้ย โอเค มาเป็นปกติแล้วนะครับผม คอกู please please อีกแค่วัน วันเดียว boyfriend โอ้ เป็นลม เดี๋ยวเดี๋ยว แค่อันเดียว ความหวัง เอา king มาก่อนก็ได้ queen มาก่อนก็ได้ กูว่ามึงอะเดี๋ยวนั้นนั่นอะไรครับ ไม่น่าใช่อะครับ มันต้องมันสีทองทองอะ ทองทอง ทองทองอะเหลืองอลามอะครับ เหลืองอลาม เหลืองอลาม เอ็ด โอ้ กู กลับไปนอนบ้านนะผม นะฮะ จังหวะนี้ กลับไปนอนบ้านเลย นะผม part นี้ ไม่เจอนะครับผม ไม่เจอ ไม่เจอ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวผมคงที่จะต้อง เอ่อ กลับบ้านไปปิดคลิปนะฮะ ตามล่า มา ไม่เจอ นะฮะ เดี๋ยว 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 แปลงร่างเป็นตัวอะไรดีฮะ ผึ้งก็ตัวใหญ่ไปนะ อืม กว่าจะเปลี่ยนตัวอะไรได้นี่มันยากเลยครับเนี่ย นิ้วกูเคล็ดแล้ว ม็อบในนี้นี่ยิ่งมีเยอะๆอยู่ด้วย โอ้ my god โอ้ my god เซ็งสุดๆ หยุดไม่อยู่ รีบขึ้นไปเดี๋ยว ขึ้นไป โอ้โห ชิบหายแล้วไง ชิบหายแล้ว ตาย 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 เดี๋ยวนะขุดอีกที่หนึ่ง <laughs> โอเค ขึ้นไปครับ ขึ้นไป อือหือ เฮ้ย เดี๋ยว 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 ผมเตรียม pickaxe มา เยี่ยม ชิง ผมอยู่ไหนครับเนี่ย เฮ้ย อยู่ไหนครับ ใกล้ๆกับ ตรงที่เราเกิดหรือเปล่า เออ เออ เดี๋ยว ที่ใหม่ล่าสุด นะครับ ที่ใหม่ล่าสุด ผมไม่เคยเห็นด้วยดิ แถวนี้ เดี๋ยว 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 ถ้าเราทำการล่อนดูจากข้างบน เราอาจจะเห็นของดีมีค่าก็เป็นได้ chicken ของดีมีค่า chicken นี่อะไรครับ Cavefish นบ นี่อะไรครับไดโนเสาร์ โอ้โห ตายละ ตายแล้วครับชีวิต นี่มันรังมังกรนี่นา แสดงว่าน่าจะอยู่ใกล้ๆกันใช่ป่ะ ไม่เอาไม่เอาเรายังไม่ยุ่งเรายังไม่ยุ่งกับนาย ไม่เอาไม่เอาผม เอ่อ ผมเดินมาก็ก็ไม่ค่อยไกลนะฮะ Ender Dragon คือ มันจะโผล่ตรงหน้าผิวดินอย่างนี้ แม่งมา เดี๋ยว เอ็งเป็น Mining Dimension จริงไหมครับเนี่ย มีผึ้งอีกแล้ว เฮ้ยทำไมมันเหมือนที่ใหม่วะ เฮ้ย ไม่โอเคนะฮะ เพราะว่าผมขี้เกียจกลับบ้านนะผมมันกลับบ้านยากนะฮะ โอ้ย แย่ครับผมแย่ฮะ part นี้ เจอเกือบทั้งหมดนะครับผม อือหือเดี๋ยวถ้าถ้าเป็นที่โล่งๆแล้วก็มีดินเยอะๆนั่นน่ะใช่เพราะว่ามันเป็นของก็อดซิลล่าที่เขาทำลายไว้ <laughs> นะฮะโอเค โอเค ทำเป็นที่จะต้องปิดคลิปแล้วผมว่าใครชอบกดไลค์ผมชอบมากๆกด sub นะสำหรับวันนี้ผมแน่นอนครับขอบคุณมากครับไว้เจอกันกับในคลิปหน้าครับผมผมก็จะทำการหาอ่า spawner ของไอ้บ้าพวกนี้ต่อเนี่ยผมเพราะเนื่องจากถ้าเราไม่หามันจะไม่เจอนะฮะซึ่งผมก็จะต้องแบบแอบไปเล่นเนี่ยผมแอบไปเล่นแบบ ไปหา ไมไปหา Miner Dream เนี่ยผมโอเคนะผมก็สำหรับวันนี้แน่นอนครับไปแล้วครับ